ในช่วงเวลานี้ ข้าพเจ้าหยุด ขอวางทุกความคิดความกังวลและเสียงรบกวนในใจ เพื่อกลับมาอยู่กับร่างกายอย่างเต็มที่ ข้าพเจ้าเชื่อมต่อกับจักรฐานณจุดกึ่งกลางรากของร่างกาย ศูนย์กลางแห่งความมั่นคงความมั่นใจและพลังการดำรงอยู่ ขอให้จักรฐานของข้าพเจ้า เปิดรับพลังงานจากผืนดินแม่ผู้ให้กำเนิด ผู้อบอุ้มผู้ให้อภัยและผู้เติมพลังเสมอ ขอให้พลังชีวิตจากแก่นโลก ไหลขึ้นสู่ร่างกายข้าพเจ้า ผ่านฝ่าเท้าผ่านกระดูกสันหลัง หล่อเลี้ยงทุกเซลล์ เติมเต็มความมั่นคงความกล้าหาญและการมีอยู่โดยไม่ต้องพิสูจน์ ข้าพเจ้าขอปลดปล่อยความกลัวการอยู่รอด ความไม่มั่นใจในตัวเอง ความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยไม่พอไม่มั่นคง ข้าพเจ้าคือผู้คู่ควรกับชีวิตที่เต็มเปี่ยม ข้าพเจ้าคือผู้หยั่งรากอย่างมั่นคงบนโลกนี้ ข้าพเจ้าคือผู้ได้รับพลังจากผืนดินโดยสมบูรณ์ วันนี้ ข้าพเจ้าปล่อยให้แม่ธรณีช่วยรับความเหนื่อยล้าความเศร้าและพลังด้านลบ และขอรับคืนพลังชีวิตใหม่ พลังที่มั่นคงหนักแน่นและเต็มไปด้วยความรักที่แผ่จากแก่นโลก ข้าพเจ้าขอตั้งหลักฐานชีวิตด้วยความสงบและศรัทธา ขอให้จักรฐานของข้าพเจ้าเปิดอย่างปลอดภัย และขอให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่สมดุลแข็งแรงและเต็มไปด้วยแรงสร้างสรรค์ณบัดนี้